Leonarda Cianciulli หรือที่รู้จักกันในฉายา คนทำสบู่จากเมืองคอเรจิโอ ประวัติของเลโอนาร์ดา เชียนชูลี เลโอนาร์ดาเกิดเมื่อวันที่ 19 เมษายน ปีค.ศ. 1894 ที่เมืองมอนเตนลา เมืองโบราณที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศอิตาลี เธอมีสภาพแวดล้อมการเติบโตที่ไม่ค่อยดีมากนัก และการใช้ชีวิตที่จะไม่ค่อยลงรอยกับคนในครอบครัวสักเท่าไหร่ ภายในครอบครัวของเธอมีความเชื่อ เรื่องมนต์ดำ คำสาป แม่มด ปลูกฝังมาตั้งแต่เธอยังเด็กๆ ต่อมาในปีค.ศ. 1917 เธอแต่งงานกับเสมียนหนุ่มคนหนึ่งที่เธอรัก ชื่อว่า ราฟาเอล พันซาดี เลโอนาร์ดา อ้างว่าแม่ของเธอ ไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ และกล่าวว่าแม่ของเธอได้ทำพิธีสาปแช่งเธอเอาไว้ ต่อมาเมื่อเธออยู่กับสามี ปัญหาเรื่องการเงินของครอบครัวเธอก็ไม่ค่อยดีนัก ในปีค.ศ. 1927 เลโอนาร์ดาในวัย 33 ปี ถูกจำคุกในคดีฉ้อโกง หลังเธอได้รับการปล่อยตัว ครอบครัวเธอตัดสินใจย้ายออกจากเมืองโปเตนซาไปอยู่เมืองลาเชโดเนีย ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเมืองบ้านเกิดของเธอ ต่อมาวันที่ 23 กรกฎาคม ปีค.ศ. 1930 เกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงทางตอนใต้ของอิตาลี ครอบครัวของเลโอนาร์ดาก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวครั้งนี้ด้วยเช่นกัน และจากที่มีปัญหาทางการเงินอยู่แล้วเธอจึงต้องกลายเป็นคนไร้บ้าน เลโอนาร์ดารู้สึกว่าชีวิตย่ำแย่มาก และโทษว่าแม่ของเธอคือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด เธอคิดว่าแม่สาปแช่งให้เธอพบเจอแต่เรื่องราวแย่ๆ เช่นเรื่องที่เธอแท้งลูกซ้ำแล้วซ้ำเล่า อยู่มากกว่า10 ครั้ง แต่ก็มีลูกบางคนของเธอที่สามารถรอดมาได้ เธอจึงไปหาหมอดูเพื่ออยากไขข้อข้องใจ หมอดูหญิงชาวยิปซีทำนายดวงจากลายมือว่า เธอเห็นเลโอนาร์ดาไม่อยู่ในคุก ก็ต้องอยู่ในโรงพยาบาลบ้า จากนั้นในปีค.ศ. 1930 ครอบครัวเธอตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่เมืองเล็กๆ ชื่อคอเรจิโอ ที่ตั้งอยู่ระหว่างภูเขามาตีซี และภูเขาพิเชนตีนีทางภาคใต้ของอิตาลี และเปิดร้านขายของชำเล็กๆ เธอเป็นที่รู้จักและเป็นที่นับหน้าถือตาของคนในชุมชน เพราะภายนอกเธอเป็นคนนิสัยดี สุภาพเรียบร้อย และเป็นแม่ที่อุทิศตนเพื่อลูก แต่ช่วงนี้นี่เองที่เธอเริ่มเกิดอาการหวาดระแวง ว่าจะเสียลูกที่เหลือไป จนต้องหันไปพึ่งไสยศาสตร์ มีหลักฐานสนับสนุนสมมติฐานที่ว่า การงมงายหลงไหลในไสยศาสตร์เป็นภาวะทางจิต ที่เกิดจากการเผชิญกับภาวะวิตกกังวลและซึมเศร้าต่อเนื่องเรื้อรัง การหันไปพึ่งพาสิ่งเหนือธรรมชาติมากกว่ายึดถือเหตุผลก็เพื่อเป็นการถนอมจิตใจไม่ให้บอบช้ำ เลโอนาร์ดา ผู้ซึ่งจมปลักอยู่กับคำสาปของแม่ และคำทำนายของหมอดู ทำให้เธอมีความเชื่อในด้านไสยศาสตร์อย่างแรงกล้า ต่อมาในปีค.ศ. 1939 เมื่อลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเธอ เดินมาบอกกับเธอว่า เขาถูกเกณฑ์เป็นทหารไปร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่สอง เธอจึงคิดถึงสิ่งที่จะช่วยให้ลูกชายของเธอคลาดแคล้วจากภัยอันตรายในสนามรบ นั่นก็คือ การทำพิธีบูชายัญด้วยมนุษย์ คล้ายกับว่า เป็นการฆ่าคนอื่นมาเป็นตัวตายตัวแทน เพื่อไม่ให้ลูกชายตัวเองเสียชีวิต ต่อมาในปีค.ศ. 1939 เหยื่อรายแรก ฟอสตินาเซตี หญิงโสดที่ยังไม่เคยแต่งงาน ได้จ่ายเงินจำนวน 332 ดอลลาร์ ให้เลโอนาร์ดาช่วยจัดแจงหาคู่ครองให้เธอ โดยที่เธอไม่รู้เลยว่า คนที่เธอจ่ายเงินให้ คือคนที่จะสังหารตัวเธอเอง และเมื่อถึงวันนัดดูตัว ฟอสตินาได้เดินทางมาที่บ้านของเลโอนาร์ดา ตามที่ได้นัดกันไว้ เลโอนาร์ดาจึงวางแผนการ สั่งให้เธอเขียนจดหมายถึงครอบครัว เพื่อบอกให้พวกเขารู้ว่า เธอมีนัดไปดูตัวกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ต่างประเทศ ฟอสตินาผู้ซึ่งไม่เคยสงสัยในตัวเลโอนาร์ดานเลย จึงค่อยๆเขียนจดหมายถึงครอบครัว ตามที่เลโอนาร์ดาบอก จากนั้นเลโอนาร์ดาออกอุบายให้ฟอติน่านั่งจิบไวน์คุยรายละเอียดเรื่องผู้ชายที่เป็นคู่ดูตัวของเธอ แต่เธอไม่รู้เลยว่าไวน์ที่เธอดื่มเข้าไป เลโอนาร์ดาได้ใส่ยาพิษไว้แล้ว เมื่อผ่านไปเวลาหนึ่ง พิษเริ่มออกอาการต่อร่างกายของเธอ บวกกับแอลกอฮอล์ในไวน์ในออกฤทธิ์ทำให้เธอยิ่งเมา เมื่อได้จังหวะ ลีโอนาร์ดานได้ใช้ขวานฟันเข้าที่หัวเธอ จนเธอเสียชีวิต จากนั้นเลโอนาร์ดาจึงหั่นศพออกเป็น9ชิ้น และรวบรวมเลือดใส่ไว้ในกะละมัง เลโอนาร์ดาอธิบายภายหลังถูกจับ ว่าเธอนำชิ้นส่วนศพใส่ลงไปในหม้อ แล้วใส่โซดาไฟที่เธอซื้อมาไว้สำหรับทำสบู่ลงไป7 กิโลกรัม คนให้เข้ากันจนกระทั่งชิ้นส่วนศพละลาย จนกลายเป็นของเหลวหนืดสีเข้ม จากนั้นเทใส่ในถัง แล้วนำไปทิ้งในบ่อเกรอะที่อยู่ใกล้บ้าน ส่วนเลือดที่เก็บไว้ในกะละมัง เธอรอจนกระทั่งเลือดแข็งตัว แล้วค่อยนำไปเข้าเตาอบเพื่อทำให้แห้ง จากนั้นนำมาบดให้ละเอียด แล้วผสมด้วยแป้งน้ำตาลช็อกโกแลตนมไข่และใส่มาการีนนิดหน่อย นวดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วนำไปอบ ออกมาเป็นเค้กช็อกโกแลตแสนอร่อย สำหรับเสิร์ฟคู่กับน้ำชาเวลามีแขกมาที่บ้าน แถมเธอและลูกชายของเธอ ก็กินเค้กนี้ด้วย ต่อมา วันที่ 5 กันยายน ปีค.ศ. 1940 เลโอนาร์ดา ก็ได้หลอกเหยื่อรายที่สอง ฟรานเชสกา ซัวอาวี เพื่อนบ้านที่รู้จักกัน ว่าได้ติดต่องานสอนหนังสือที่ต่างประเทศให้ และให้ฟรานเชสกาเขียนจดหมายหาเพื่อนเพื่อแจ้งข่าวว่ากำลังจะไปต่างประเทศ หลังจากนั้นเลโอนาร์ดาก็ลงมือกับเหยื่อเหมือนเดิม คือวางยาใส่ในแก้วไวน์ใช้ขวานฆ่าเธอ และหั่นศพ กำจัดชิ้นส่วนศพ เอาเลือดเหยื่อมาทำเค้ก และขโมยเงินเหยื่อ โดยที่ทุกอย่างทำอย่างแนบเนียน ไม่มีใครสงสัย หรือจับพิรุธเธอได้เลย ต่อมาไม่กี่เดือน เหยื่อรายที่สามคือเวอร์จิเนีย แคโชโป นักร้องเสียงโซปราโนสาวสวยชื่อดัง ที่ครั้งหนึ่งเธอเคยร้องโอเปร่า ที่โรงโอเปร่า ลาสกาลา ซึ่งเป็นโรงละครแห่งชาติและมีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เลโอนาร์ดา หลอกเธอว่าได้ติดต่องานโรงละครในฝรั่งเศสไว้ให้เธอ เวอร์จิเนียตอบตกลงทันที และนัดเจอลีโอนาร์ดาในวันที่ 30 กันยายน ปีค.ศ. 1940 จากนั้นเลโอนาร์ดาก็ได้ลงมือฆ่าเธอเหมือนเหยื่อรายอื่น แต่คราวนี้เธอไม่ได้นำเลือดเหยื่อมาผสมในเค้กอย่างเดียว เธอยังนำเนื้อ และไขมันของเวอร์จิเนีย มาเป็นส่วนผสมในการทำสบู่อีกด้วย เลโอนาร์ดานำเนื้อศพ รวมถึงไขมัน ที่สะสมตามกล้ามเนื้อ ใส่ลงไปในหม้อ ผสมกับโซดาไฟ เมื่อเนื้อละลายแล้ว เธอเติมโคโลนลงไป1 ขวด แล้วต้มทิ้งไว้เป็นเวลานาน สุดท้ายออกมาเป็นสบู่ก้อนฟองครีม ที่มีรูปร่างหน้าตาเป็นที่น่าพอใจ และเธอยังนำสบู่ไปแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้าน และคนรู้จักได้ลองใช้ ส่วนเค้กก็ทำออกมาได้รสชาติที่ดีขึ้นอีกด้วย เลโอนาร์ดา ถึงกับออกปากว่า เหยื่อรายนี้มีรสชาติที่ดียิ่งนัก ถึงแม้เลโอนาร์ดา จะคิดว่าตัวเองวางแผนฆาตกรรม ได้สมบูรณ์แบบแล้ว แต่เธอคิดผิด เหยื่อรายสุดท้ายแตกต่างจากเหยื่อสองรายแรก ที่มีญาติพี่น้องออกตามหาเพียงไม่กี่ครั้ง พี่สะใภ้ของเวอร์จิเนียแคชโชโปเป็นห่วงเธอมาก เธอไม่เชื่อว่าข้อความในจดหมายเป็นเรื่องจริง และเธอเป็นคนเห็นเวอร์จิเนีย เดินเข้าไปในบ้านของลีโอนาร์ดา ด้วยตาของตัวเธอเอง หลังจากวันนั้นเวอร์จิเนียก็หายตัวไป เธอจึงเข้าแจ้งความกับตำรวจในทันที ในตอนแรกลีโอนาร์ดาให้การปฏิเสธ แต่เมื่อตำรวจเริ่มตั้งข้อสงสัย เบี่ยงเบนไปในตัวลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเธอ ว่าอาจจะเป็นคนฆาตกรรมเหยื่อ เธอเลยสติแตก และยอมสารภาพทุกอย่างว่าเป็นคนฆ่าเหยื่อทั้งสามรายออกมา ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าลีโอนาร์ดา ได้ไอเดียการฆาตกรรมนี้มาจากไหน หรืออาจจะเป็นจากความเชื่อภายในครอบครัวสมัยที่เธอยังเด็ก ทั้งที่ชาวอิตาลีส่วนใหญ่ นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ซึ่งการฆ่ามนุษย์เพื่อบูชายัญถือเป็นสิ่งต้องห้ามในศาสนาคริสต์ และก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อพระเจ้า หรือเรื่องทั้งหมดนี้ อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพจิตของเธอเพียงเท่านั้น ศาลตัดสินให้เธอได้รับโทษจำคุก 33 ปี โดยให้เธอได้รับการรักษาอาการทางจิตที่โรงพยาบาลจิตเวชเป็นเวลา 3 ปี และจำคุกอีก 30 ปี ซึ่งทุกอย่างตรงตามคำทำนายของหมอดูหญิงชาวยิปซีที่เคยดูดวงชะตาให้เธอ 30 ปีต่อมา วันที่ 15 ตุลาคม ปีค.ศ. 1970 ลีโอนาร์ดา เสียชีวิตจากภาวะเลือดออกในสมอง ในขณะที่เธอยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวช เธอเสียชีวิตขณะมีอายุ 79 ปี ส่วนอุปกรณ์ที่ลีโอนาร์ดาใช้ก่อเหตุ ไม่ว่าจะเป็น หม้อต้ม ขวาน หรือกะละมังใส่เลือด ถูกนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ในกรุงโรม และยังถูกจัดแสดงอยู่เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน